นะครับดูห้องกักตัวที่ไต้หวันนะครับตอนนี้เข้ามาที่ไต้หวันแล้ว นะครับดูห้องกักตัวที่ไต้หวัน ดูครับโอ้โห นี่คือห้องกักตัวที่ไต้หวัน ห้องดีมาก ครับนี่อาหารเขาวันนี้มื้อแรก นี่เอามาให้เราเป็น ข้าวกล่อง อันนี้มื้อแรกวันนี้ ของวันนี้นะครับ ดูห้องดูห้อง นี่ นี่ห้องกักตัวไต้หวัน นี่วิวครับ นี่วิวทิวทัศน์ ที่ไต้หวัน เขาไม่ให้เปิดหน้าต่างเขาไม่ให้ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ ห้ามเปิด นี่เดี๋ยวไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็สวย โอ้ต้องอยู่ที่14วันน่ะโอเคเลยห้องโอเคเลย ดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ เป็นไง นี่ครับเขาเปิดโรงแรมให้เรากักตัว14วันเลย โอ้โอเคเลยครับ ห้องกักตัวที่นี่อยู่ที่นี่14วัน แล้วก็ไปกักตัวต่ออีก7วัน ที่โรงงานกว่าจะได้ทำงานก็15 กุมภาพอดี โอเคแค่นี้